สวัสดีค่ะ สัญญาว่าจะมารีวิวไอเทมใหม่ล่าสุดที่เพิ่งจะได้มาวันนี้สดๆร้อนๆ แล้วก็ทดลองใช้ไปแล้วเรียบร้อยก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งอยู่นะคะสำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการทาลิปสติกนะคะ ปากแพ้ลิปสติกบ้างหรือว่าปากแห้งปากลอกอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ลิปตัวนี้น่าจะเป็นคำตอบของหลายๆคนที่มองหาอยู่นะคะ ส่วน nutty เนี่ย nutty ก็เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบทาลิปสติกนะคะ เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันไม่เข้ากับตัวเองนะ ชอบเป็นลิปที่แบบว่ามีสีชมพูใสๆอะไรอย่างนี้มากกว่านะคะ ก็เลยไปค้นเจอลิปตัวหนึ่งนะคะ ของรายการ Get Get It Beauty ของที่เกาหลีนะคะ ก็คือเฮ้ยอยากได้มากเลยก็เลย search หาข้อมูลว่าเออที่ไหนขายบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ nutty ก็ไปเจอใน ไอ จี ร้านหนึ่งก็เลยสั่งซื้อมานะคะ แล้วก็ของก็เพิ่งมาวันนี้เลยนะคะ ก็เลยใช้แล้วก็เอาลงทางแฟนเพจ Nutty Ploy ให้ทุกคนดู โอ้โหคำถามเยอะมากถล่มทลายว่าซื้อที่ไหนอะไรยังไงใช้ดีหรือเปล่านะคะ วันนี้ก็เลยจะมารีวิวให้ดูว่าเออมันมีคุณสมบัติอะไรยังไง แล้วก็มันมีความสามารถยังไงกันบ้างนะคะ ที่ จะมาแนะนำในวันนี้นะคะ นั่นก็คือลิปตัวนี้จะมีชื่อว่า My Lip Tint Pack นะคะ เป็นของของ Berrisom ใช่ไหม ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะคะ ที่ nutty เลือกมานี่มันเป็นสี อ่า Bubble Pink นะคะ สี Bubble Pink ที่เลือกมา มันจะมีอยู่ทั้งหมด หก สีด้วยกัน ถ้าจำไม่ผิดนะคะ จะมีสีชมพูใส มีสีแดง สีส้ม สีม่วง สีอะไรอีกล่ะ เออ แล้วก็สีตัวนี้นะคะ ก็จะมี หก สีด้วยกันนะคะ ราคาที่ nutty ซื้อมาประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ถามว่าสูงไหมก็มันก็สูงอยู่สำหรับน้องๆหนูๆนักเรียนนักศึกษาทั่วไปก็สูงอยู่นะคะ แต่ว่า nutty ก็สูงเหมือนกัน <laughs> ส่วนตัวนี้เนี่ยเขาผลิตมาจากเกาหลีนะคะ ประเทศไทยไม่มีขายค่ะ ต้องซื้อแบบว่าคนที่เขาไปนำเข้ามาจากที่นู่นโดยตรงเลยนะคะ ส่วนหลอดนี้ค่ะ ขนาดอยู่ที่ประมาณ สิบห้า กรัมนะคะ นี่หน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้หลายคนจะเรียกว่าลิปสักปาก ทำไมถึงเรียกว่าลิปสักปาก เดี๋ยวจะใช้ให้ดูเลยแล้วกันว่าทำไมถึงต้องเรียกนะคะ ส่วนวิธีการทาของเขาก็จะทาลงไปให้ทั่วริมฝีปากนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ สิบ นาที แล้วก็ล้างออก นี่ปากธรรมชาตินะคะ ยังไม่ได้ทาอะไร มันจะเป็นเนื้อแบบนี้ นี่ เหมือนก๊อซนะคะ ก็ทาลงไป แต่การทาเนี่ยต้องทาแบบว่าหนาๆ แล้วก็ทาให้ทั่วริมฝีปาก มันจะเปลืองตรงนี้แหละ เพราะเราต้องทาให้หนาไง กลัวหมดเนาะ ทาลงไป เดี๋ยวเราจะทดสอบว่า มัน กันน้ำกันอะไรได้ดีหรือเปล่า เพราะว่าเขาเคลมว่า มันติดทนนานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรืออ่ะ น้ำลายไหลอะ สีจีจาดมากเลย ทาลงไปจะเหนียวเหนียวหน่อย โอ้โหสีแจ่มมากเลยอ่ะ ระหว่างรอก็อย่าให้ริมฝีปากมันโดนกันนะ มันติดกัน พอยัง นิดนึง ชื่อ เสร็จแล้ว เราจะพูดแบบนี้แป๊บหนึ่งก่อนแล้วจะติดกัน <laughs> นะคะสี สี พูดบอใบไม้ไม่ได้สีโอริซอม <laughs> สีโอริซอมนะคะ ก็เดี๋ยวทิ้งไว้สิบนาที ตอนนี้ผ่านไปสิบนาทีแล้วนะคะ ก็แห้งแล้วแหละ เดี๋ยวจะมาลอกดูว่ามันจะเป็นสีอะไรอ่ะไหนวิธีการลอกก็ เนี่ย เดินด้านข้างก่อน แล้วลาก ชืด เฮ้ย นี่ อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่หนังริมฝีปากนะคะ เป็นหนังของผลิตภัณฑ์ เฮ้ย เดะ เรียบร้อยอ่ะ เฮ้ย สวยอ่ะ นี่ก็คือสีเบอร์เอ่อ Bubble Bubble Pink นะคะ ตอนแรกคือบอกชื่อผิดไปบอกชื่อสี berrisom จะบ้าหรือไรนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันว่ามัน เค็มว่ามันจะติดทนนานหรือเปล่านะคะ ก่อนอื่นต้องมาทดสอบด้วยการกินข้าวกันเลยแล้วกัน กินข้าวกันปะ อืม อืม เอากินข้าวไปแล้ว ไม่หลุดนะคะ ยังอยู่อยู่ กินข้าวเสร็จแล้ว กินนมต่อ ไม่มีสีลิปติดนะ ไม่มีสีลิปติดขวด <coughs> ไม่มีติดอะ ทำอะไรต่อ แปรงฟันดิ ผ่านไปทั้งกินข้าวกินนมแปรงฟัน ก็เป็นอย่างนี้ ไม่หลุดอ่ะเฮ้ยโอเคเลยนะ ก็ตัวนี้นะคะ My Lip Tint Pack จาก Berrisom สี Bubble Pink ก็ nutty ซื้อมาจากร้านหนึ่งใน ไอ จี นะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะไม่บอกในคลิปแล้วกันจะบอกใต้คลิปนะคะ จะบอกใต้คลิปให้คลิกดูเพิ่มเติมเอานะคะ ก็ไปซื้อกันได้ราคาประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ก็เป็นไอเทมใหม่ที่อยากจะแนะนำแฟนเพจอยากจะแนะนำ subscribe ทุกคนที่อยู่ใน YouTube นะคะ วันนี้ไปแล้วนะ เผ็ด <laughs> วันนี้ไปแล้วนะ ขอบคุณทุกคนที่คลิกเข้ามาชมนะคะ ถ้ามีอะไรใหม่ๆอัปเดตจะมาบอกนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย